สวัสดีค่ะ ลูกค้าจำรัสงานสตางค์แท้งานทำเองทุกขั้นตอนนะคะ แม่แม่จ๋าวันนี้เปิ้ลมาแบบวิดีโอสั้นๆนะคะ จะไม่ได้หยิบงานทุกชิ้นทุกวงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิ้ลจะแพ็คงานไม่ทันเพราะมีงานอีกชุดหนึ่งที่กำลังขัดอยู่นะคะ ตอนนี้ทาง ขนส่งต้องคีย์ข้อมูลเยอะขึ้นนะคะ เปิ้ลต้องไปส่งงานไวขึ้น เพราะฉะนั้นวิดีโอบางครั้งอาจจะไม่ได้ทำแบบละเอียดให้นะคะ แต่จะให้ลูกค้าท่านที่ไม่ได้มี ไลน์ที่จะดูหรือว่าที่จะให้เปิ้ลได้ส่งภาพไปให้ได้เนี่ย ก็จะได้เห็นว่างานตัวเองนะคะ พร้อมที่จะส่งแล้วส่งจริงนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นงานใหม่มาหนึ่งชิ้นนะคะ ตัวนี้เป็นสร้อยข้อมือโป่งคามนะคะ ก็จะเป็นแบบปนๆกันไปนะคะสำหรับเส้นเนี้ย คู่กับแหวนวงนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่เซตละ 1,800 บาท อันนี้ลูกค้าสั่งจองไว้นะคะ ราคา 1,800 บาทถึง 2,000 บาทอยู่ที่โป่งคามนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นจี้ที่ลูกค้าส่งพลอยมาทำทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็พลอยลูกค้านะคะ ตัวนี้แหวนสวยมาก เป็นแหวนแบบเรียบๆเงาๆนะคะ โค้งเข้านิ้ว พลอยลูกค้าเหมือนกัน อันนี้ก็พลอยลูกค้านะคะหยกแท้ของลูกค้า งานส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้ารู้ราคาแล้วเนาะเป็นงานที่เคยขายมาตลอดนะคะ ตัวนี้เป็นหยกของลูกค้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นราคา 650 นะคะ หลังเบี้ย แล้วก็พวกนี้จะเป็นเจียเหลี่ยมก็จะ 680 บาทนะคะ งานทุกชิ้นนี้คือมีเจ้าของเนาะขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจะว่าเพื่อนไม่แจ้งราคางานอีกเนาะ อันนี้เป็นรัสเซียนะคะ วงนี้เป็นรัสเซียราคา 300 ส่วน 2 วงนี้เป็นพลอยแท้ราคา 450 บาท โอเคเนาะ ตัวนี้ 300 250 270 นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ กล้องไม่โฟกัส ปุ๊บ ตัวนี้เป็นเพชรสวีทนะคะ เม็ดใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็สวยดี วันนี้ให้ดูเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว ต้องรีบแพ็คงานตัวนี้แล้วรอแพ็คสร้อยกับกำไลต่อนะคะ เพราะว่า ขนส่งคีย์งานคีย์ข้อมูลลูกค้าเยอะขึ้น คีย์ข้อ หลายๆอย่างเพิ่มขึ้น ตามกฎของสคบนะคะ เราต้องปฏิบัติตาม แล้วก็มันจะทำให้การทำงานมันทำยากขึ้นสำหรับขนส่งเนาะเราก็เลยต้องรีบเอางานไปส่งเขา นะคะ เดี๋ยวไม่ทัน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า